สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยก่อนอื่นนะครับฝาก ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวสำหรับใครต้องการดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์มาที่ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ เรามาดูไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นกันนะครับไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Hierophant The Hierophant เนี่ยแปลว่าเขากำลังคิดการตกผลึกการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างโดยการที่อาจจะต้องแบบถี่ถ้วนนิดนึงในการคิดในการตัดสินใจนะครับบางทีแล้ว The Hierophant เนี่ยในตามไพ่ยิปซีบอกว่าเป็นไพ่ที่สามารถที่จะแบบเหมือนอดูมีอนาคตแต่ค่อนข้างช้าเพราะว่า The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่พระสังฆราชถูกไหมครับบางคนบอกว่าพระสังฆราชเนี่ยไม่อ่าเป็นไพ่พระคือพระเนี่ยจะไม่แต่งงานถูกไหมครับก็เลยแบบเหมือนมันเป็นอะไรที่แบบขัดแย้งกันนิดนึงในเรื่องของโหราเออในทางไพ่ยิปซีนะครับว่าเขาบอกว่า The Hierophant เนี่ยแปลว่ามีโอกาสจะแต่งงานได้เพราะว่ามันหมายถึงการถูกต้องธรรมเนียมตามถูกครรลองคลองธรรมในการธรรมเนียมแต่จะแต่งงานช้า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนะครับแปลว่าต้องแต่งตามพิธีมันก็เลยจะใช้เวลาหรือช้านิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับอยากจะบอกว่า The Hierophant เนี่ยปรากฏขึ้นมาเป็นตัวตนเนี่ยแปลว่าตัวเขาเองนะครับอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนามีการแบบมองไปในเรื่องของศักยภาพความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องให้เวลากับกันและกันอีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันเป็นในเรื่องของความคิดในสิ่งที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันถูกต้องอะนะครับตามหลักครรลองครองธรรมที่ดีแบบนี้เป็นต้นเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นประสบความสำเร็จหรือเป็นความ successful ในสิ่งที่เขาต้องการก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นความรักในช่วงนี้อาจจะดู หน่วงดูหนืดนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะเราเองนะครับ อาจจะต้องให้เวลากับการที่เขาต้องตัดสินใจหรืออาจจะต้องแบบพร้อมในการคิดในการตกผลึกบางสิ่งเพื่อให้คุณกับเขาเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันไพ่สามไม้มาแปลว่าเราต้องพยายามเพิ่มพูนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับกันและกันเพื่อให้มีแรง passion มีแรงกระตุ้นกับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆให้มากกว่านี้นะครับจริงๆสองไม้มันคือความรู้สึกที่ดีแต่สามไม้เนี่ยมันคือความรู้สึกที่เพิ่มพูนเข้าไปอีกหมายความว่าเราต้องพยายามมีแรงกระตือรือร้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำให้เขากับเราคิดไปในมุมมองในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเดียวกันให้ได้นะครับแล้วความรักความสัมพันธ์มันจะลงตัวและไปในทิศทางที่ดีขึ้นดังนั้นสามไม้หมายถึงการอดทนการรอคอยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อิทธิพลใต้สำรับได้เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่แบบค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อย อย่างที่บอกไปมันก็เหมือนกับไพ่สามไม้คือเพิ่มพูนในเรื่องของความรู้สึก อย่างสมมติว่าเรากับเขาเนี่ยนะครับคบกันแล้วเนี่ยในระดับหนึ่งเข้าใจกันคุยกันรู้เรื่องนะครับ เราก็อยากจะมีคอมมิตเมนต์ถูกไหม เราก็ต้องค่อยๆศึกษาค่อยๆคุยกันไป เข้าใจกันไป เพราะไพ่บอกในช่วงของเดือนนี้คุณจะต้องให้เวลากับเขาหน่อยนะครับ เหมือนความรู้สึกของเขาต้องการเวลาจากตัวคุณ อยากจะให้ทุกอย่างมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป เหมือนเด็กถือเหรียญนะครับ แล้วก็ยังมีเด็กถือดาบมาด้วย ต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึง เพราะบางทีมันก็ดูไม่ได้ดังใจ บางทีมันก็ดูมีความหวัง เด็กถือเหรียญคือการมีความหวังนะครับ ส่วนเด็กถือดาบมันคือความรู้สึกที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรค แต่มันก็จะค่อนข้างดูเหมือนมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ เหมือนเด็กเด็กถือดาบก็คือเด็กที่ค่อนข้างดูดื้อนิดนึงอ่ะ แต่เด็กถือเหรียญจะค่อนข้างดูดื้อแต่เงียบนิดนึงอ่ะ ประมาณนั้น แต่ก็แบบเหมือน เอ่อ พยายามไปในทิศทางที่มันเป็น positive แล้วทุกอย่างมันน่าจะโอเคขึ้นนิดนึงเนาะ เพราะในช่วงของเดือนนี้เขาต้องการที่อยากจะให้คุณอดทนในการที่รออีกสักพักหนึ่งเนาะ อย่างที่บอกว่าเขากำลังตรึกตรองคิดหรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างให้คุณต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอย และยังมีไพ่ใบนี้เจ็ดเหรียญ คุณค่าของสิ่งที่คุณอดทน คุณค่าของสิ่งที่คุณเติมเต็ม คุณค่าของสิ่งที่คุณกำลังมีนะครับ ค่อยๆเติมเต็มไปเรื่อยๆนะครับ เด็กถือเหรียญจะพัฒนาขึ้นเป็นเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญมันแปลว่าความอยู่ตัว แล้วเราจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่เราพัฒนาเติบโตดูแลเอาใจใส่กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อเขามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นความรู้สึกกับสิ่งที่เขามีต่อเรา มันก็จะค่อยๆมั่นคงขึ้น จนทำให้เรากับเขาเนี่ยสามารถที่จะมีความรักที่ เข้ากันได้ดีพอนะครับ แล้วทำให้ความรักนั้นมันพัฒนาเติบโตนะครับ ไปในทิศทางที่ดี ดังนั้นเนี่ยไพ่เนี่ยบอกว่าถ้าเราอดทนได้รอคอยได้นะครับ ความรักความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีมากๆเลย ไพ่บอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดูดูนิ่ง ดูเงียบ ดูห่าง ดูหายไปสักพักหนึ่ง มีไพ่สี่ดาบด้วย อ่ะ สี่ดาบ สี่ดาบหมายถึงความรู้สึกที่อาจจะดูพัก ดูนิ่ง ดูเงียบไปบ้าง มันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูหงุดหงิดใจ ดูเหมือนกับว่า เขาไม่ค่อยมีเวลาให้เรานะครับ หรือเขาอาจจะมีงานที่ต้องทำ หรือมีสิ่งต่างๆที่ต้องตัดสินใจ อย่างที่บอกไปว่าเขาต้องการเวลานะครับ หรือต้องการที่จะตกผลึกกับความคิดของเขาแบบนั้นเป็นต้น มันอาจจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด รู้สึกแบบ อืม ทำไมฉันต้องรอ ทำไมฉันต้องแบบต้อง ต้องอดทน ต้องรอคอยอีกแล้ว อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย มันมีความรู้สึกที่เราแบบอาจจะดูหงุดหงิดในใจ แต่มันก็แค่เด็กถือดาบ มันก็ไม่ได้แบบเป็นอะไรที่ใหญ่โตนะครับ ก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรหรอก แต่มันเป็นความรู้สึกหงุดหงิดเล็กๆ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกแบบ เนกาทีฟบ้างเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ ส่วนไพ่สี่ดาบมาคือเราอาจจะต้องแบบให้เวลานิดหน่อยนิดหน่อยแหละ เพราะว่ายังไงเขาก็อาจจะยังดูเงียบดูเฉยชากับกับเรานิดนึง เพราะว่าเขายังไม่อยากเอาอารมณ์ความรู้สึกของเราไปตัดสินอะไรมากมายนะครับ มันเลยทำให้เขามีความรู้สึกอยากจะแบบห่างๆนิดนึงอะอะไรประมาณนี้ แต่เท่าที่ดูเนาะคือชาวพฤษภอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเซนซิทีฟนิดนึงแหละ เพราะว่าอะไร เพราะมีความรู้สึกอาจจะดูร้อนอกร้อนใจหน่อยนึงนะครับ มีในเรื่องของความคิดต่างๆ ในเรื่องของความแบบมี คือเรามี passion ไง เรามีความรู้สึกไง กับในเรื่องของความสัมพันธ์ ยิ่งมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะ commit กับเรา อยากจะมั่นหมาย อยากจะแต่งงาน มันยิ่งทำให้เรามี passion มากขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะค่อนข้างดูเหมือนกับคาดหวังอะกับความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ อยากจะให้มันแบบเติบโตพัฒนาไปแบบก้าวกระโดด หรืออยากจะมีการแต่งงานซะแบบพรุ่งนี้เลยอะคือเรามีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจขนาดที่ว่าอยากจะแต่งงานซะพรุ่งนี้ให้ได้อะประมาณนั้นเลยนะครับ เพราะเรามีความรู้สึกที่มันเป็นแบบ passion ที่เยอะเกินไป มันเลยทำให้เขากับเราอาจจะดูมีปัญหาเล็กๆให้เราต้องปรับต้องเคลียร์นิดนึง เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบทำวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยนะครับ มันอาจจะต้องให้เวลาสักเดือนสองเดือนอะไรแบบนี้เป็นต้น เวลาเนี่ยมันต้องสะสางมันต้องเตรียมมันต้องแบบหลายอย่างเนาะเออมันไม่ใช่ว่าจะแบบทุกอย่างปุ๊บปั๊บทำเสร็จเลยแบบนี้มันไม่ใช่เนาะมันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่แบบจัดการแล้วแบบเสร็จสรรพรูปแบบทุกรูปแบบได้ ดังนั้นก็ให้เวลากันนิดนึงแล้วกัน ส่วนตัวเราก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็พยายามทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่าในเรื่องของความรู้สึกให้มากขึ้นนะครับ มีไพ่แบบนี้เด็กถือไม้ใช่ไหมครับ เด็กถือไม้เนี่ยเราก็ต้องพยายามประคับประคองไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์ หรืออาจจะต้องแบบพยายามเติมเต็ม passion สิ่งต่างๆให้มากขึ้น เพื่อให้เขากับเราอ่ะมีโอกาสของความรู้สึกที่มีต่อกัน แล้วก็มีไพ่อัศวินถือไม้มาอัศวินถือไม้คือเราอาจจะมี passion กับเขาค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่เขาอาจจะดูนิ่งดูเงียบไปมันทำให้เราค่อนข้างดู fail บ้างในบางครั้งหรือเราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบยึดติดเกินไปว่าแบบเขาจะต้องคิดหรือเขาจะต้องแบบเหมือนทำอะไรในสิ่งที่เราแบบรู้สึกเหมือนกันอ่ะอืมประมาณนั้นทั้งที่ตามจริงแล้วถ้าเกิดเขารักเราจริงเขาก็ต้องรู้สึกเหมือนเราสิเขาก็คงอยากจะแต่งงานเหมือนกับเราสิใช่ไหมคุณอาจจะคิดแนวนี้จริงๆแล้วมันมันก็ไม่เชิงเสมอไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเรื่องของความคิดเนี่ยไพ่มันขึ้นมาบอกชัดๆเลยว่าเขาต้องการให้คุณให้เวลากับเขาไงเท่าที่ดูนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราแบบอาจจะยึดติดยึดมั่นเกินไปชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูยึดติดกับในเรื่องของสัจจะวาจาคำพูดหรือเรื่องของเอ่อ ความสม่ำเสมอนะครับคุณต้องการเพราะคุณเป็นราศีธาตุดินที่มั่นคงที่สุดเสถียรที่สุดในสิบสองราศีเลยนะครับมีความเป็นระเบียบวินัยความตรงต่อเวลาความซื่อสัตย์สิ่งต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณนั้นมีมันเลยทำให้คุณค่อนข้างดูผูกติดและผูกมัดกับเขาจนเกินไปสิ่งที่เขาต้องการคือเก้าถ้วยเก้าถ้วยเนี่ยมันแปลว่าสิ่งที่คุณกับเขามีอยู่แต่นะครับมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบยังไม่สมบูรณ์แบบนะเก้าถ้วยคือยังไม่ถึงสิบเพราะสิบมันคือความสมบูรณ์แบบแต่เก้าถ้วยคือความไม่สมบูรณ์แบบเขาอยากจะให้คุณเปิดใจยอมรับว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะให้เราพยายามเอ่อ รอจังหวะหรือรอโอกาสไปอีกสักหน่อยหนึ่งพอเวลาทุกอย่างมันคลิกมันลงตัวทุกอย่างมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้นะประมาณนี้นะครับ เขาอาจจะต้องการมี safe zone บ้างในบางครั้งในบางคราวนะครับเพราะว่าบางทีแล้วอ่ะการที่เขาแบบอยากจะ commit กับคุณมันอาจจะทำให้คุณค่อนข้างแบบอยากจะเข้าหาเขามากขึ้นแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็คืออยากจะแบบเรื่อยๆสบายๆไม่ได้แบบอยากจะหวือหวาอยากจะแบบเข้าหากันอยากจะแบบอะไรขนาดนั้นอ่ะมันก็ต้องให้เวลาระยะห่างกันนิดนึงแล้วกันเนาะหรืออาจจะต้องแบบพยายามแบบเว้นระยะห่างหน่อยเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นมันมีช่องว่างบ้างให้เราต้องแบบมีการพัฒนากันบ้างอ่ะมันถึงจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคหรือไปในทิศทางเดียวกันได้นะครับยังไงเขากับเราก็ยังพอมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีถึงแม้เขากับเราอาจจะยังไม่ successful ที่สุดแต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีคุณแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแปลว่าเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแค่อาจจะต้องให้เวลาอีกหน่อยหนึ่งนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆเพื่อให้ทุกอย่างมันเปิดรับ open ต่อกันแล้วความรักความสัมพันธ์นะครับมันก็จะค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีบางทีเนี่ยความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ราบเรียบหรือราบรื่นไปซะทุกอย่างสองเหรียญมันแปลว่าเราอาจจะต้องพยายามสมดุล balance ในเรื่องของความรู้สึกมันอาจจะดูเหนื่อยบ้างท้อบ้างหรืออาจจะมีทุกข์ใจบ้างเพราะว่าเราอาจจะมีความรู้สึกที่คาดหวังจนเกินไปจนทำให้เราอาจจะแบบจดจ่ออยู่กับความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอดทนหรือเรารอคอยไม่ได้เพราะเรามีความรู้สึกว่าอย่างที่บอกอะเวลาเขาพูดปุ๊บว่าเขาจะให้ commit ปุ๊บเราก็อยากจะ commit วันนี้เลยอย่างเงี้ยครับหรือพรุ่งนี้เลยแบบเนี้ยคือแบบอยากด่วนที่สุดอะแต่ในความเป็นจริงอะนะครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะมันก็ต้องให้เวลาเราเองก็ต้องสมดุล balance จิตใจไปก่อนให้มันค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วความสัมพันธ์ของคุณมันจะลงตัวหรือบางคนอาจจะเป็น long distance relationship ได้นะครับอาจจะต้องแบบให้เวลากับเขาเนี่ยจะต้องปรับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันลงตัวและเอ็นเอียงมาทางเรามากขึ้นก็ได้เช่นกันสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือ healing ตัวเองไปด้วยแล้วก็ healing ในเรื่องของความรู้สึกระหว่างเขากับเราเพื่อให้ทุกอย่างมันปรับและสอดคล้องรอให้ทุกอย่างบรรบรรจบกันแล้วคุณจะมี ความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ